มื้อนี้จัดหนักจัดเต็มคือเก่าเนาะจ้ะ ตำปลาแซลมอนกินคู่กับอันท้องปลาแซลมอนทอดกรอบๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ผักแกล้มก็สิมีหลายคือเก่าเนาะจ้ะ ก็จะเป็นผักกวางตุ้ง แตงกวา ผักสลัด ผักกาดขาวน้อยเนาะจ้ะ ผักเชอรี่ อันหอมแขกเนาะจ้ะ แล้วก็บักเขือม่วงคือเก่าจ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ๋า บ่เว้าโดนหลายเนาะจ้ะ มาแซ่บๆนำกันคือเก่าเด้อจ้ะ มื้อนี้มาแบบแซ่บๆคือเก่าจ้ะ สีสันจี๊ดจ๊าดคือเก่าล่ะจ้ะ มาลุยนำกันเลยจ้า อืม คำใหญ่ๆเลยจ้ะ ปลาแซลมอนกรอบๆจ้ะ อืม ได้ข้าวเหนียวมานำจ้ะมื้อนี้ บายข้าวเหนียวจ้ะ อืม อืม คำใหญ่ๆนำกันเลยจ้า ตำแซลมอนเผ็ดๆแซ่บๆนัวๆกับผักกรอบๆคือเก่าเนาะจ้ะ มื้อนี้หล้าก็สิขอตัวลาพี่ลาน้องไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ หากว่าหล้ากินบ่สุภาพมูมมาม กราบขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ซุผู้ซุคนเนาะจ้ะ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้หล้าเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมอีกต่อๆไป สำหรับมื้อนี้หล้าขอตัวลาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ